คือถ้าคุณยังไม่รวยอ่ะแล้วก็มีภาระผมแนะนำให้ซื้อแบบจ่ายทิ้งดีกว่าครับจ่ายทิ้งหรือไม่ทิ้งเนี่ยตุยไปก็คือได้ 10 ล้านเท่ากัน ประกันชีวิตแบบไม่จ่ายทิ้งอ่ะมันมักจะจ่ายแพงกว่าประกันชีวิตแบบจ่ายทิ้งมากๆประมาณ 20-30 เท่าได้เลยนะประกันชีวิตแบบไม่จ่ายทิ้งเนี่ยมันจะจ่ายแพงมากๆแล้วมันจะดึงกระแสเงินสดของคุณอ่ะต่อปีออกไปเยอะมากคุณอาจจะไม่มีเงินไม่มีสภาพคล่องไปต่อยอดลงทุนทำธุรกิจหรือต่อยอดสิ่งสำคัญอื่นๆในชีวิตอย่างผู้หญิงอายุ 30 ประกันแบบจ่ายทิ้งทุน 10 ล้านไม่จำเป็นต้องตุยอย่างเดียวนะคือเป็นโรคร้ายแรงพิการทำงานไม่ได้หรือเสียชีวิตทุกกรณีคือจะออกหน้าไหนก็แล้วแต่จ่ายเลย 10 ล้านบาทเบี้ย 21,000 ต้นๆถ้าทุน 2-3 ล้านเนี่ยเบี้ยก็แค่ประมาณหลักพันต่อปีเท่านั้นเองอีกแบบหนึ่งไม่จ่ายทิ้งทุน 10 ล้านแต่ว่าจะจ่ายค่าประกันเนี่ยประมาณ 400,000 ถึง 600,000 บาทต่อปีตรง 400,000 กับ 20,000 เนี่ยเป็นไรก็คือจ่ายเท่ากันเลย 10 ล้านแต่ว่าเบี้ยต่างกัน20-30 เท่าเลยนะความเห็นเจนะถ้าคุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวเราต้องมานั่งจ่ายปีละ 400,000 500,000 600,000 อย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วครับสภาพคล่องคุณหมดตัวแน่นอนเจอพิษเศรษฐกิจนิดเดียวอย่างเงี้ยคุณล้มแน่นอนส่วนตัวเจเนี่ยจะว่าประกันชีวิตเราต้องการแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองช่วงเวลาที่คุณกำลังสร้างฐานะยังไม่มีอิสรภาพทางการเงินยังไม่มี passive income ที่มากพอช่วงเวลาตรงนี้คุณต้องการประกันชีวิตเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นตัวคุณเองหรือคนข้างหลังก็จะได้ไม่เดือดร้อนแต่วันที่คุณมีความมั่นคงมี passive income มากพอโดยที่ตัวเองไม่ต้องมานั่งทำงานลูกโตหมดแล้วความสำคัญของประกันชีวิตก็จะน้อยลงหรือว่าแทบไม่มีเลยนะและสิ่งที่คุณสร้างมาสะสมมาก็จะตกเป็นมรดกของลูกคุณต่อไปครับ